ดึงสติ
นุ่มฟูหมูมายองเนสฮะ อ้าวพลอยวันนี้เอาอะไร
มีเกลือไหมจ๊ะ
มีเกลือสมุทรเกลือสินเทานะก็มีหลายยี่ห้อเลยนี่ต้องไปเลือกเองแล้วล่ะนี่ด้านหลังร้านนะอยู่ตู้หนึ่งเนี่ย
หนูว่าต้อง โอ้ย
นี่มีเกลือนี่ด้วยนะเกลืออะไรนะเกลือ
เฮีย มีน้ำปลาไหม
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
โหยี่ห้ออะไรก็ได้เอามาขวดนึง
เอาได้เลยนี่ยี่ห้อนี้อะไรดีมากนี่เอาใส่ถุงไหม
เอาใส่ดิ
20 บาท
นี่อะไรกันน่ะมาทีหลังจะมาแซงคิวคนอื่นเขาได้ยังไง
ร้านโชห่วยอย่างนี้ต้องต่อคิวด้วยเหรอ
ที่ไหนเขาก็มีคิวกันทั้งนั้นเลยอย่ะ
ก็ตอนที่ผมมาไม่เห็นมีใครยืนซื้อก่อนเลยผมก็เลยไม่ต้องต่อคิวใครไง
ก็ฉันไปเลือกของอยู่นี่ไง
โอ้ยคุณยังเลือกของอยู่เลยส่วนผมอะได้ของแล้วแล้วพร้อมจะจ่ายตังค์แล้วคุณยังเลือกของยังไม่เสร็จแล้วคุณจะมาหาผมแซงคิวคุณได้ยังไง
ฉันก็เลือกเสร็จแล้วนี่ไงแล้วก็พร้อมจะจ่ายตังค์เหมือนกันด้วย
ของผมเนี่ยใส่ถุงเรียบร้อยพร้อมจ่ายตังค์เหมือนกัน
เฮีย บอกเข้าไปว่าใครมาก่อน
ก็ <laughs> พลอยมาก่อน
เห็นไหม
แต่ <laughs> คนนี้เขาเลือกเสร็จก่อน
ฮ่าเห็นไหมเฮีย คิด
คิดตังค์
โอ้โห
คิดให้ฉันก่อนเพราะว่าฉันมาก่อน
คิดให้ผมก่อนผมเสร็จก่อน
คุณผู้ชมครับถ้าคุณเป็นผมเนี่ยคุณจะทำยังไงถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ย พลอยเข้ามาก่อนนะถึงเขาจะเลือกของช้าแต่คิดเงินให้เขาก่อนแล้วกันนะ มา15 บาทใส่ถุงไหม
ไม่ใส่
เหมือนเดิมขอบคุณมากนะ20ครับ
อ่ะเฮีย
แล้วมาอุดหนุนใหม่นะ เอานะพลอยนี่เขามาก่อนแล้วเลือกเสร็จก่อนเนี่ยให้เขาไปก่อนนะ20 บาท
ขอบคุณครับเฮีย
แล้วมาใหม่นะ อ่ะพลอยมา15 บาทเหมือนเดิมใส่ถุงไหม
ตอบ
มาทีหลังก็ต้องรอคิวสังคมไทยสอนมาแบบนี้เสมอแต่น้ำใจก็ควรจะมาคู่กันหากเห็นว่าตัวเองมาทีหลังแต่คนก่อนหน้าเขายังไม่เสร็จธุระก่อนแซงคุณแค่ขออนุญาตเขาก่อนถ้าเป็นแบบนี้ทุกคนว่าจะดีกว่าไหมครับ
ดึงสติ ดึงสติ
เฮียเปิดร้านยัง
เปิดแล้วสิเอาอะไรอะวันนี้ฮะ
มีข้าวขายไหม
มีหมดเลยมีข้าวขาวข้าวแดงข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็มีเอาป่ะ
ยุคนี้ยุคคนรักสุขภาพยังมีคนกินข้าวขาวอยู่เลยเฮีย
คนเขาก็ชินนะเขากินมานานแล้วอะแต่เอางี้ดีกว่านี่มีแนะนำนี่ ข้าวกล้องหอมมะลินี่ดีนะน้ำตาลต่ำคนเป็นเบาหวานนะกินได้
โอ้โหน่าเสียดายอะสิที่บ้านผมไม่มีใครเป็นโรคเบาหวานเลยสิครับเฮีย
ถ้างั้นต้องนี่เลยข้าวไรซ์เบอร์รี่อันนี้เนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะเป็นออร์แกนิกด้วย
ปกตินะผมทานข้าวสังหยดที่มาจากพัทลุงอะเฮีย
จริงเหรอเนี่ยคนปัตตาลุงงั้นนะ
เอาเลย
พ่อนี่ส่งมาให้ประจำเลยเอาป่ะเดี๋ยวแบ่งให้เอากิโล
เดี๋ยวเฮีย เฮียพอจะมีน้ำปลาโลโซเดียมมั้งไหมเฮียทำมาจากปลากระตักหรือเปล่าร้านเฮียมีผงซักฟอกไหมร้านเฮียมีไม้บรรทัดไหม
นี่ไม้บรรทัดก็มีดินสอก็มียางลบก็มีเขียนด้วยมือลบด้วยเท้าก็มีเอาไหม จะเอาอะไรก็เอาสักอย่างหนึ่งถามอยู่ได้
ถ้าคุณเป็นผมคุณจะทำยังไงครับ อุ้ย เฮียครับผม เอาข้าวไรเบอรี่ก็ได้ครับแล้วก็อุ้ยเอาไอ้นี่ด้วยก็ได้ครับ
อันนี้อะไร
ผงซักฟอกครับ ก็เอิญที่บ้านซักมือแต่ คงจะใช้ด้วยกันได้ ไอ้นี่ด้วยก็ได้ครับ ไอ้นี่ครับไอ้นี่ครับ
ไอ้นี่คืออะไรเนี่ยไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นั่นพูดให้มันรู้เรื่องสิ
น้ำยาปรับผ้านุ่มครับ
พูดให้มันรู้เรื่องหน่อยสิ
เอาแค่นี้แหละครับถ้าถามไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อแล้วจะมาเปิดร้านขายของทำไมเปิดร้านขายของลูกค้าถามก็ตอบดิไม่ใช่ถาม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 แล้วไม่ตอบแล้วไวๆอย่างงี้ไม่ซื้อก็ได้เว้ยเฮ้ยปิดร้านอะไรไม่ต้องขาย เฮ้ย มึงกิน
ถ้าพ่อค้าใจเย็นเปิดโอกาสให้ลูกค้าได้ถามให้เวลาพินิจพิจารณานานอีกนิดเข้าใจลูกค้าตั้งแต่แรกไม่ใช่ก็ไม่ต้องซื้อทุกอย่างก็คงจะดี ส่วนลูกค้าหากรู้ว่าต้องการสินค้าประเภทไหนรู้จักวางแผนก่อนว่าจะซื้ออะไรทุกคนว่าจะดีกว่าไหมครับ
ดึงสติ